ครับ สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ตามแม่ครู่มาจากวัดเต่าไหแล้วก็มาแวะวัดพระแท่นนะครับเนาะคือวัด ปูบ้านแดงหรือว่าปุดวัดปูพิบูลนะครับเนาะ เป็นวัดพระแท่นครับก็ติดตาม เบิ่งติดตามชมไปพร้อมๆกันครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่วัดพระแท่นเด้อครับเด้อ ครับก็มี สิ่งกราบไหว้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะที่เพิ่นสร้างไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งที่วัดพระแท่น ครับติดตามมึงไม่คู่ไปเนาะครับเนาะ อ่านางรำบ่เคยเห็นหมากไม้ครับ นางรำกำลังจิกกินหมากไม้
เขาป่าเหรอเด้
อืม
สวยงามเนาะค่ะวัดพระใหญ่พระแท่นเนาะค่ะ
ครับ
วัดพระแท่นนี่ละองค์ปู่ใหญ่ พระพุทธเจ้า
นาคน้อยตากแดดครับมื้อนี้
เบิ่งส้มบรรยากาศ
ครับ
พานางรำมาอาบแดดจังน้อยนางรำมีแต่ภูขาวๆค่ะ
อืม ครับก็เป็น อย่างสวยงามนะครับเนาะที่วัดพระแท่น วัดปู่บ้านแดงนะครับหรือว่า หลวงปู่พิบูลครับ
สวยสวยงดงามเนาะค่ะ อ่า ขาวอันนี้พามาอาบแดดจังน้อย อันนี้คุณน้องเบียร์ค่ะกำลัง
กำลังเป็นไร
พระเวสสันดร
ครับ ตาม
บรรยากาศตอน
แม่ครู่ไปไหว้ปู่ในศาลาเนาะครับเนาะ
อย่างสวยงาม มากราบมาไหว้เด้อปู่เด้อผ่านไปผ่านมาลูกหลานก็ได้ก็มา
ครับมีหอดสาสาบัวพุ่นเด้แม่ครู่
สาบัวก็มี
ครับนาคน้อยไปส่องมึงแล้ว
องค์คู่พี่บัวเตาใหญ่
เต่าใหญ่บ่ครับ
มีหอดเตาใหญ่อันวะ เตาใหญ่บอกเลขบ่
โอ้ใหญ่ดีครับ
กบใหญ่
ครับ
เตาใหญ่กับกบใหญ่ใหญ่อีหลี
อืม
นั่นดิ
นะครับ
บ่เห็นบ่เตาใหญ่
ใหญ่กว่าใบบัวอีกครับ
อันนี้งูใหญ่มีใครจะใครเนาะงู
มีพญางูพร้อมนะครับเด้อ หลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นสร้างไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ไว้ สักการะกราบไหว้เนาะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นคือปู่ใหญ่เฮาครับก็คือหลวงปู่พิบูล
มากราบคารวะผ่านไปผ่านมา
ครับ
มากราบมาไหว้ อันนี้องค์ปู่สังกัจจาย
ครับนี่เป็นองค์ปู่สังกัจจายนะครับเนาะ
เอารถเพิ่นเข้ามาในนี่บ่ เพิ่นเข้าบ่ได้บ่เพิ่นค่ารถบ่
เดี๋ยวนี้เขาทั้งไม้ดอกครับ
เพิ่นหยัง
อืม
ถอยถอยว่าคือว่า
เออ ทางเขาหลายทางอยู่ครับแม่ครู ครับเขาไหว้ปู่ในศาลาได้เด้อครับเด้อ
ค่ะอันนี้ประตูใหญ่เนาะ
อันนี้เข้าไปไหว้ได้เด้อแม่ครูเข้าไปเลยครับ
อื มได้อยู่
ครับเข้าไปเลยครับ
อืม
ข้างในเพิ่นให้มีทุกอ่าปู่ครับ
อืม เพิ่นใส่กุญแจบ่ล่ะมึง
บ่ครับบ่
เบิ่งดู
โอ้
เพิ่นขอไว้อยู่
ครับ
ได้อยู่บ่
ครับ ทางเพิ่นเปิดทางเพิ่นเปิด <chuckles>
ถ้าเพิ่นเปิดบ่เข้าเข้าทางเพิ่นบ่เปิด
ครับ <chuckles> โอ้เพิ่นเอาตะข่ายใส่ไว้หรือเปล่าครับนี่
เออเพิ่นบ่ทันให้เข้า
อืมโอ้เปิดอยู่ครับเปิดอยู่เปิดอยู่แม่ครู
มากราบไหว้ข้างนอกก็ได้
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ เปิดป้องกันนกจอกซื่อๆครับ
กัน
ครับ
ดอก
ครับ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ นี่ครับ บรรยากาศด้านในเด้อครับเด้อ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้
อันนี้ครับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะอยู่วัดปู่ บ้านแดงอยู่วัดปู่พระแท่นวัดปู่พิบูลเฮาเด้อครับเด้อ ก็มีทุกปู่นะครับอยู่นี่ ครับก็ติดตาม อันนี้คือปู่ใหญ่ครับปู่พิบูล
การมากราบคารวะปู่เด้อปู่เด้อ ผ่านมาได้มากราบ คารวะ องค์ปู่พิบูลนะคะ หลวงพ่อหรือว่าปู่พิบูล
มีกระดูกกำปด
มากราบมาไหว้
ครับด้านนี้จะเป็นปู่โสดครับ ครับอันนี้
ไงเนาะเพิ่นเฮ็ด
ครับอันนี้เป็นปู่โสดนะครับเนาะ เป็นก็เป็นศิษย์เอกปู่พิบูล อันนี้หลวงปู่ชม ครับอันนี้หลวงปู่ชมครับ ครับอันนี้หลวงปู่บุญคุ้มบุญกุ้มครับ สาธุสาธุเด้อที่อยู่หอปู่
โอ้ผู้ผมยาว
ครับผมเงา ครับอันนี้คือปู่บุญกุ้มเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา
ปู่ฤาษีเกศแก้ว
ครับนี่คือปู่บุญคุ้มนะครับเด้อ ที่เป็นรูปขาวๆอยู่หอแม่ครูครับ ครับ ปู่บุญกุ้ม อินทศิลาปทุมตรี
เพิ่นอยู่ หนองบัวลำภู เคยไปวัด แต่ก่อนเพิ่นก็มา หลายเที่ย เพิ่นแถลง ผู้ช่วงนี้อยู่หนองคาย
อันนี้ปู่ฤาษีอย่างนี้ครับ
เกศแก้ว
เกศแก้วนะครับ ยิ้มสง่าผ่าเผยเลย
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เลย
ครับ
ยิ้มเคยเห็นบ่
บ่
เคยเคยกราบ
หืม
องค์เกศแก้วเคยเห็นเพิ่นหลายเที่ย
เต้ปันบ่
เรียกจริงอาสมเพิ่นอยู่
โอ้ ครับนี่ก็คือ ปู่ใหญ่ครับเนาะคือปู่พิบูลครับ อ่า คืออยู่นี่ที่นี่คือวัดพระแท่นนะครับเนาะหรือวัดบ้านแดงครับ ครับทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้มา กราบสักการะปู่ใหญ่เฮานะครับเนาะครับก็ให้บุญบารมีนี่ส่งไปสู่ ฮอด FC ได้ครับเด้อกราบไหว้ใน อ่า ครับ ถ่ายให้เบิ่ง ด้านหน้าองค์ปู่ใหญ่เฮานะครับเนาะก็อย่างสวยงามเด้อครับเด้อ ครับ นี่ด้านหน้าองค์ปู่ใหญ่เฮา ครับก็ขอบุญบารมีฮอดสู่ FC สู่ผู้สู่คนทั่วประเทศนะครับเด้อ ครับก็จะมีพญาช้างสารอยู่หน้าปู่ ครับ โอ้สวยงามหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับเด้อ ครับ ครับมีพญาช้างสาร สวยงาม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องนี้นะครับเด้อ ครับกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งติดตามทุกช็อต ครับอันนี้เป็นคือวัดพระแท่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ วัดหลวงปู่พิบูลนะครับเนาะ ชมบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันครับ ครับ มีพญานกอินทรีหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับเด้อ ครับมีหอด ครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องด้วยครับเด้อช่องยิ้มแล้วรวยครับ ครับก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสวยงามครับ บัตรปู่ใหญ่เฮา ครับจะไปพาไปเบิ่งหลังไอ้ ศาลาหลังเก่าของปู่นะครับเนาะของปู่พิบูลครับ <laughs> เอาเลยครับ มันเป็นศาลาศาลาหลังเก่าปู่คนนะครับเนาะ อนุญาตเด้อครับเด้อ ครับเด้อนี่เป็นศาลาเก่าปู่ พิบูลครับ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ลูกหลานถ่ายให้ลูกให้หลานเบิ่งแหน่ ครับ แต่สมัยปู่พิบูลนะครับเด้อ เพิ่นก็อยู่หลังนี้แหละครับ เป็นศาลาไม้สมัยเก่าสมัยโบราณครับศาลาหลังนี้ครับ ปู่พิบูลปู่บ้านแดงหรือว่าปู่วัดพระแท่นเนาะครับเนาะครับ อ่า ทางพ่อออกไม่ออกเพิ่นก็ยัง จงเหลือไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง อ่า ครับ อายุเป็น หลายร้อยปีเด้อครับเด้อศาลาหลังนี้ ก็ยังอยู่คือเก่านะครับเสาหยังก็ยังดีๆเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ครับ อันนี้ก็คือ บรรยากาศคือบันไดของปู่นะครับเนาะเป็นศาลาปู่พิบูล ก็ยังโอ้คือเก่าอยู่ครับสภาพ ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่อง ยิ้มแล้วรวยครับ